สวัสดีค่ะทุกคน ป้าชากาแฟนะจ๊ะ อากาศเย็นๆมาค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของเมื่อวานนะคะทุกคน เมื่อวานนี้ตัดไปแล้ว แต่ว่ามันยังมีคลิปที่ถ่ายไว้อีก ป้าก็เลยเอามาลงให้เห็นว่ามันเป็นเมนูที่น่าสนใจเนาะ อากาศเย็นนะคะทุกคน อากาศเย็นขึ้นทุกวันทุกวันเลย วันนี้ก็หนาวกว่าเมื่อวานอีกเนาะ อากาศหนาวปากช่องแล้วก็ลมเย็นด้วยที่ที่ป้าอยู่ก็ล้อมรอบไปด้วยเขามีแต่ต้นไม้นะคะทุกคน อากาศเย็นมากเลย ป่วยมาแล้วตั้งแต่เริ่มเย็นนะคะ ป้าไม่สบายมาแล้ว ตอนนี้ก็ไม่เป็นละ ป่วยครั้งเดียวพอ ปีหนึ่งจะป่วยสักทีหนึ่งพออากาศเริ่มหนาวจะจัดเริ่มมาแล้วค่ะหวัด เจ็บคอไอ ฟ้าทลายโจรนะคะ ป้าไม่ฟังอะไรละ ชงกินเลย วันนี้เอาเมนูมาฝากทุกคนนี่คือ นมหมีคาราเมลนะจ๊ะ คาราเมลถ้ามันเป็นขวดอ่าคาราเมลเลยน้ำคาราเมลน่ะมันแพงนะคะเพื่อนๆ ตอนนั้นเราซื้อขวดหนึ่งร้อยสามสิบณตอนนี้น่าจะขึ้นราคาแล้วนะคะ เกือบสองร้อยแล้วมั้ง ป้าก็เลยใช้เป็นซอสคาราเมลเอาใช้ได้นะคะ ทุกคนใครที่หาคาราเมลไม่ได้ น้ำคาราเมลหรือว่ากลิ่นคาราเมลไม่ได้ใช้ซอสคาราเมลเอานะคะ เราละลายน้ำใส่นิดนึงแล้วใส่น้ำนิดนึงพอละลายละลายนะคะ ทุกคนแล้วเราก็ค่อยเอาไปลงปั่นเนาะเสร็จแล้วเราก็นั่นแหละค่ะ แต่งแก้วด้วยซอสคาราเมลอีกทีนึงนะ แค่นี้ก็หอมชึงหอมฉ่งหอมหวานชื่นใจลูกค้าไม่ได้ลูกค้าป้าชอบนะคะ ทุกคนชอบหมดเลยไม่มีใครบอกว่าไม่ดีไม่อร่อยเลยเนาะเพราะลูกค้าเนี่ยเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าคาราเมลที่เราใช้มันคือแบบไหนอะไรยังไงขอให้เป็นอ่าเป็นเป็นเป็นเขากินแล้วเขาโอเคเขาอร่อยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าของที่มันไม่มีคุณภาพนะจ๊ะทุกคน อันนี้เป็นนมหมีสตรอเบอรี่นะคะทุกคน นมหมีสตรอเบอรี่สูตรนี้ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะคะ ทุกคนใส่ไปเลยค่ะ เราเป็นสูตรของเราเอง เราคิดว่าเท่าไหร่ยังไง เดี๋ยวลูกค้าเขากินแล้ว ถ้ารสชาติเขาเรียกอะไรล่ะ มันกลมกล่อมถูกใจเขาจะมาบอกเราเองขอหวานมากหวานน้อยหวานเพิ่มนะคะ ทุกคนสูตรก็มีป้าให้ไปแล้ว แล้วเราก็ไปเพิ่มไปปรับกันเอานะคะ หวานมากหวานน้อยนี่แล้วแต่เราชอบเนาะแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่คนกิน ลูกค้าร้อยคนก็กินไม่เหมือนกัน อันนี้สี่แก้วสุดท้ายก่อนปิดร้านนะคะ เก็บของละ ร้านก๋วยเตี๋ยวข้างๆเขากินทุกวัน เห็นเก็บร้านก็จะต้องมานะคะ ที่เห็นตั้งอยู่ก่อนเขาเลยคือเฉาก๊วยนมสดนะคะ ทุกคนเฉาก๊วยนมสดป้าเคยทำสูตรที่แล้วเนาะป้าเคยทำให้ดูแล้วคลิปคลิปคลิปสั้นป้าก็ทำให้ดู เดี๋ยววันนี้จะมีชาไทยนมสดนะคะ กลางกลางคลิป เกือบเกือบจะท้ายคลิปแล้วจะมีชาไทยนมสด ใครที่อยากทำชาไทยนมสดให้ดูนะคะ เหมือนที่คาเฟ่ใหญ่ ๆเขาทำที่เราเห็นถือออกมาแล้วมีชาไทยราดข้างบนไหลออกมาสวยๆนะคะ ดูได้นะคะทำตามนี้เลยทุกคนสูตรแบบนี้แหละ แต่ว่าเรื่องของนมข้นหวานน้ำเชื่อมความหวานความมันนั้นมันขึ้นอยู่กับเรานะคะ เราไปทำเราชิม ให้เป็นสูตรของเราเองได้เลย แต่ของป้านี่อย่างที่เห็น ป้าใส่ใส่ใส่กะกะเลย ป้าไม่ได้ซีเรียสเลย เพราะว่าลูกค้าป้า อันดับแรกเลยคือหนักหวาน เพราะฉะนั้นเรื่องความหวาน ไม่มีไม่ไม่กลัวพลาด นะคะ เดี๋ยวไปเราก็รอดูนะคะ ชาไทยนมสด ใครที่เคยเห็นร้านใหญ่ๆเขาทำแล้วเห็นว่าโอ้เขาทำยังไงแบบไหนสวยจัง เราเอาไปปรับทำกับร้านเราทำเป็นสูตรของเราทำแบบนั้นให้เขาได้ทำได้เลยนะคะ มันก็หน้าตาดีอยู่นะคะ สวยดี เนาะอันนี้ก็เป็นนมสดโอริโอปั่นนะคะ ทุกคนใส่โอริโอสามชิ้นนะคะ อันนี้ป้าใส่ให้ดู ป้าปั่นนมเสร็จละเอียดแล้ว ป้าก็จะมาปั่นโอริโอตามหลัง ปั่นพอหยาบๆนะคะ มันจะเห็นเนื้อโอริโอสวยนะคะ ทุกคน แต่ถ้าเราใส่โอริโอไปพร้อมกับนมแล้วปั่นทีเดียวเลย มันจะละเอียด ละเอียดมันมองดูแบบเป็นสีดำๆ มันมันดูไม่สวยไม่มีเขาเรียกอะไรล่ะ ไม่มี layer นะทุกคน <laughs> มันดูไม่มี layer อ่ะ มันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะเห็นก็ชอบพูดกัน ส่วนไข่มุกคือแถมนะจ๊ะ ไข่มุกคือแถมนะ ไข่มุกต้มด้วยนะคะ เมื่อก่อนนี้ก็คิดห้าบาท แต่ตอนหลังๆนี่ห้าบาทชักจะไม่ค่อยไหว เพราะมันมีร้าน เอ่อ สิบเก้าบาทแถมไข่มุก ยี่สิบบาทแถมไข่มุก เกิดขึ้นหลายร้านอยู่ระหว่างก่อนที่จะมาถึงร้านป้า เนาะ ลูกค้าเราก็กระจัดกระจายไปอยู่พักหนึ่ง เพราะฉะนั้นเมื่อเขากลับมาหาเราแล้วเราก็จะมีการเซอร์ไพรส์ด้วยการแถมไข่มุกบ้าง แต่ของเราราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ ถ้าเป็นเย็น ปั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นเมนูอะไร แต่ละเมนูราคาไม่เท่ากันเนาะ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ของเด็กนักเรียนนะคะ สั่ง นักเรียนป้าก็จะคิดแค่ สามสิบห้า บาทนะคะ ลดให้อีก ห้า บาท ถ้าเป็นนักเรียน เนาะ แก้วเล็กก็ สิบ บาทแถมไข่มุก ชงใหม่ทุกแก้ว เข้มข้นหวานมันทุกแก้ว อร่อยทุกแก้ว เด็กๆชอบหวานมันนะคะ ไข่มุกเราก็แถม เมื่อก่อนเราไม่แถม ให้คิด ห้า บาท หลังๆนี่แจกคนโตก็ต้องแจกเด็กๆ เช้ามากินทุกวันค่ะ แต่ถ้าวันไหนมันหมดหรือไม่มีตอนเช้าเขาไม่ได้กินเขาไม่ได้ซีเรียสนะคะ เด็กๆ ถ้าวันไหนมีเขาก็กิน นมสดชาไทยนะคะ แก้วนี้ นมสดชาไทยเราก็ใส่นมสดลงไปสัก อ่า เศษหนึ่งส่วนสี่นะคะทุกคน ประมาณร้อย มิลลิลิตร ป่ะนะคะ แล้วเราก็ใส่นมข้นจืดสัก ยี่สิบ มิลลิลิตร น้ำเชื่อมสัก น้ำเชื่อมนมข้นหวานนี่แล้วแต่ชอบนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อย เอาสูตรที่ร้านเราเลยที่เราใช้ชงชานะคะ เสร็จเรียบร้อยคนๆตักน้ำแข็งใส่ น้ำชาป้าใช้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ แก้วที่เห็นป้าถืออยู่นั้นคือ อ่า เกือบเต็มแก้วคือ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ตีไปเลยค่ะ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร เราต้องใส่น้ำแข็งเกือบเต็มแก้วแล้วก็ปิดฝานะคะ น้ำแข็งพูนๆปากแก้วนิดนึง ปิดฝาเดี๋ยวพอเราใส่น้ำชาลงไป น้ำแข็งมันก็จะยุบอีกนะคะ มันก็จะพอดีสวย เดี๋ยวมาดูนะคะ ชาที่ป้าใช้เป็นชาใต้นะคะ ป้าไม่ได้ผสมแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เพราะว่าประหยัดต้นทุนชาใต้ที่ใช้สีสวยแล้ว นี่เสร็จเรียบร้อย ชาไทยนมสดนะคะ เอาไปปรับใช้เอาไปทำกันนะคะทุกคน ที่เห็นร้านชายี่สิบเขาทำที่เห็นร้านที่เขามีแบรนด์เขาทำนี่แหละค่ะเขาทำอย่างนี้แหละค่ะหน้าตานะคะ วิธีการทำเขาทำแบบนี้ ไม่ยากค่ะ เราขายไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเข้าใจหลักการทำไม่ว่าจะเป็น เมนูอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆเราจะทำได้หมดเราจะเก่งเองโดยธรรมชาตินะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นนมชมพูนะคะนมชมพูทำให้ดูบ่อยแล้วนะคะวันนี้เราก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะทุกคนมาทักมาทายกันไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันเนาะขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะใครสนใจสินค้าตัวไหนหรืออะไรยังไงทักมาได้นะคะเดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์ให้แต่ช่วงนี้ป้าไม่ได้วางไว้ให้นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกๆคน